สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเสียเสื้อตัวนี้อยู่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับวง BNK48 เลยนะครับแต่จริงๆแต่ว่าเกี่ยวมันก็เกี่ยวนะ จะไม่เกี่ยวมันก็ไม่ใช่หรอกเกี่ยวเลยล่ะเพราะว่าเรื่องราวที่จะพูด ถึง ในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวของ ครูที่ช่วยอบรมสั่งสอนให้ เด็กๆของ เราเนี่ยไม่ว่าน้องวง BNK48 หรือ CGM48 เนี่ยเติบโตมาเป็นไอดอลได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็เป็นใครไม่ได้เลยนะครับนอกจาก วง LAONGFONG นะครับก็ ผมว่าใครที่เป็นแฟนคลับของวง LAONGFONG เนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาพูดผิดนะครับมี คอนเสิร์ตใหญ่ ของวงนะครับหลังจากหายไปนานหลายปีเลยนะครับชื่อคอนเสิร์ตก็คืออยู่ดีๆก็ไม่เหงาเฉยนะครับที่ สมาชิกทั้ง3คนกลับมารวมตัว ทำวงแบบจริงๆจังๆกันอีกครั้งนะครับซึ่งสมาชิกก็ประกอบไปด้วย ครูเอ๊ะนะครับครูแมนแล้วก็น้องอ่อนนะครับประกอบกันเป็นวง LAONGFONG ที่ สร้างความสดใสให้แก่พวกเรามาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะ กำลังกลับมาสร้างความสดใสกันอีกครั้งหลังจากห่างหายไป เป็น10ปีเลยนะครับจริงๆก็คือไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกก็ยังอยู่ในวงการนะครูเอครูแมนก็ยัง ทำหน้าที่เป็นครูสอนเด็กๆอยู่ที่เรารู้กันนะครับส่วนน้องอ่อนเองก็ เป็นเภสัชกรนอกจากนั้นแล้วก็ ยังมีแวบมาร้องเพลงมาอะไรกันอยู่บ้างให้เราได้เห็นกัน นะครับแล้วก็ หลายคนคงสงสัยนะคือคนที่ตามช่องผมเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับของวง BNK48 CGM48 มากกว่าเนี่ย คงสงสัยว่า ทำไมผมถึงเอาเรื่องราวของวง LAONGFONG มาอยู่ในหมวดของ BNK48 กับ CGM48 นะครับเดี๋ยวผมไว้ขมวดปมตอนท้ายแล้วกันนะครับตอนนี้ขอทำหน้าที่เป็น แฟนคลับ วง LAONGFONG หนึ่งท่านที่อยากจะมารีวิวคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนจะรีวิวกันก็ต้องเท้าที่ความถึงที่มาที่ไปก่อนว่าผมชอบวง LAONGFONG เพราะอะไรนะครับ ส่วนหนึ่งง่ายๆเลยครับแนวเพลงอันนี้ชอบมากเป็นเพลงสไตล์ easy listening นะครับฟังสบายๆเพลินๆแต่ละเพลงก็เพราะๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของศิลปินเนี่ยแหละที่แต่ละคนก็มีความสามารถกันทั้งนั้นนะครับ ครูเอ๊ะโอ้โหโดดเด่นอยู่แล้วนะครับร้องเพลงเพราะมากๆแล้วก็ เรื่องของทัศนคติดีมากๆจริงๆนะครับส่วนครูแมนก็ เล่นดนตรีเก่งมากๆนะครับแปลเพลงเพราะมากๆ แต่งเพลงเพราะมากๆนะครับ แล้วก็น้องออนเองก็โอ้โหเสียงใสกิ้งเลยน่ารักด้วยนะครับชอบมาตั้งแต่ตอน เดบิวต์เป็น เชียร์ลีดเดอร์ของจุฬาในงานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์แล้วนะครับก็ยังชื่นชอบอยู่ มาถึงณปัจจุบันนะครับหลักๆเหตุผลก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้น คง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะถ้าวง LAONGFONG มีคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยถ้าผมสะดวกอ่ะผมก็จะไป รับชมรับฟังอยู่ตลอดเลยแล้วยิ่งโอ้โหคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้เนี่ย ไม่พลาดยังไงก็ไม่พลาดนะครับในฐานะแฟนพันธุ์แท้เนี่ย ต้องไปชมต้องไปดูนะครับแล้วก็เพื่อแสดงความเป็นแฟนพันธุ์แท้ระดับ สุดๆสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ นะครับก็ไปนั่งอยู่แถวหน้าเลยนะครับอยู่ตรงกลางด้วยนะครับเอาให้แบบ เห็นกันให้ชัดๆจะๆกันไปเลยนะครับหมดเรื่องหมดราว นะครับคือเราก็อยากให้ ศิลปินที่เราชอบอ่ะทั้ง3คนทั้ง3ท่านเนี่ยเห็นว่า เราไปนะในวันที่สำคัญขนาดนี้ผมก็ไปหานะครับ อ่ะมาว่ากันที่เรื่องของ บรรยากาศในงานคอนเสิร์ตบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้โหสนุกสนานมากๆนะครับสนุกสนานจริงๆคือ สถานที่อ่ะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะ Lido Connect เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากจุคนได้ ไม่เยอะหรอกนะครับแต่โอ้โห มันอบอุ่นนะอบอุ่นมากๆจริงๆนะครับก็ ชอบสถานที่ตรงที่มัน มีพื้นให้นั่งแล้วก็มีแบบเป็น step step เป็นบันไดให้นั่งเป็นชั้นๆเหมือนอัฒจันทร์ นะครับแล้วก็ นั่งรออยู่ได้ประมาณนึงประมาณ6 โมงนิดๆครับคอนเสิร์ตก็เริ่มนะครับครูก็ออกมา ศิลปินทั้ง3ท่านก็ออกมานะครับเปิดหัวกันด้วยเพลง ลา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 เมื่อได้พบเธอนะครับโอ้โหแค่เพลงเปิดมันก็ความหมายดีแล้วอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จัดมาเป็นชุดๆเลยนะครับมา ต่อที่อยู่ดีๆก็เหงาเฉย เพลงที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับที่โอ้โห มันสนุกมากๆนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้ดู ทั้ง3ท่านแสดงเพลงนี้แบบสดๆนะครับโคตรหนุกอะสนุกแบบจะยกกล้องถ่ายก็แบบเฮ้ยไม่ถ่ายดีกว่าสนุกสนานเฮกับไปกับ บรรยากาศดีกว่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเพลงเก่าๆลอยมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลายเพลงเลยนะครับอย่างลืมได้แล้วที่ โอ้ครูเอ๊ะ ร้องเดี่ยวเนี่ยคือแบบสุดจริงเพลงนี้คือแบบเหมือนปลดปล่อยพลังชีวิตเลยผมนี่แบบโอ้ยลืมได้แล้วเรื่องแบบ ทั้งฮอร้องกันทั้งฮอนะครับแล้วก็ หลายเพลงเลยครับรักเปิดเผย อะไรอีกอะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแอบชอบอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ทำให้ วง LAONGFONG มีชื่อเสียงขึ้นมาก็ ร้องกันแบบ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเพลงนี้คือผมมาตั้งใจมาดูเพลงนี้มากๆผมชอบเพลงนี้มากๆนะครับแล้วก็ ครูก็จัดให้ร้องให้ทั้ง ถึง2รอบเลยนะกับเพลงนี้นะครับในช่วง ธรรมดาแล้วก็ช่วงหลังอังกอร์นะครับ <laughs> เรียก เป็นศัพท์ของวงไอดอลเลยหลังอังกอร์ <laughs> นะครับแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งที่แบบโอ้โหชอบมากๆชอบจริงๆชอบสุดๆเลยก็คือเพลงงอแงงอแงนะครับที่ โอ้โหอันนั้นน่ะคือแบบ รอเหมือนกันนะเพราะเพลงมันสนุก มากๆแล้วก็พอเพลงดังขึ้นมาตอนแรกจะถ่ายคลิปแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่ถ่ายแล้วแบบ ลองเต้นไปกับศิลปินดีกว่านะครับแบบโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้โหโคตรมันน่ะฉันเธอก็งอที่โอ้โหคือแบบ เต้นกันทั้งฮอเต้นกันยับอะเพลงเนี้ยแบบ สนุกสนานมากๆนะครับสนุกจริงๆแล้วก็ งานนี้ก็มีความพิเศษแถมด้วยนะครับก็คือ มีเปิดตัวเพลงใหม่นะครับเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆนะครับคือแบบ ซึ้งซึ้งมากๆฟังแล้วแบบน้ำตาร่วงเลยอ่ะฟังครั้งแรกอ่ะคือเพิ่งเปิดตัวฟังน้ำตาร่วงถ้าแปลความแบบ อ่ะใครเป็นแฟนคลับ CGM48 ให้นึกถึงบ้านแห่งหัวใจอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะคือฟังแล้วแบบ คนร้อง <laughs> ก็ร้องไห้คนฟังก็ร้องไห้มันซึ้งมันประทับใจมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากคอนเสิร์ตจบเนี้ยอ่ะมีถ่ายรูปหมู่เป็นแบบหนังสือรุ่นครูไปอยู่ลึกข้างหลังแล้วก็แบบโอ้ เป็นแผงนั่งถ่ายกันนะครับแบบโอ้สุดจริงนะครับอันนั้นชอบมากๆบรรยากาศตรงนั้นนะครับแล้วก็พอคอนเสิร์ตจบลงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หายลับหายเลยนะครับ ก็ มีออกมา แจกโปสเตอร์แล้วก็รับโปสเตอร์มาแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่ กับศิลปินนะครับผมนี่แบบมีความสุขอ่ะโคตรมีความสุขเลยอะจังหวะนั้นนะครับเพราะว่า คือ ทั้งครูเอ๊ะเองก็ครูแมนเองหรือว่าน้องออนเองก็แบบทักทายผมอย่างดีมากๆนะครับ โอ้โหครูเอ๊ะนี่แบบ พูดมาประโยคนึงผมนี่แบบโคตรมีความสุขเลยครูบอกว่าติดตามช่องผมดูอยู่ด้วยเนี่ยแบบ ดีใจมากๆน้องออนนี่ไม่ได้คุยกันนานแล้วก็แบบได้ทักทายกันนะครับครูแมนก็ เป็นกันเองมากๆก็มีความสุขมากๆจริงๆนะครับจังหวะนั้นคือแบบ finish the story มากๆนะรู้สึกมาแล้วคุ้มเลยคุ้มมากๆจริงกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับอ่ะ ว่ากันไปหมดแล้วคราวนี้หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงเอาเรื่องราวของวง LAONGFONG มาอยู่ในหมวดของ BNK48 แล้วก็ CGM48 นะครับก็มาขมวดปมตรงนี้แหละนะครับก็คือ ผมมองว่าถ้าเด็กๆมีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์ จาก งานของครูเนี่ยเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างดีเลยนะครับอ่ะอย่างแรกที่ผมรู้สึกว่าเด็กดูแล้วเด็กต้องได้แน่ๆเลยก็คือ พลังงานอันล้นเหลือของครูทั้ง3ท่านนะครับเพราะว่า ถ้าพูดตรงๆก็ครูเนี่ย ตอนนี้อายุก็เยอะกันแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้แต่ โอ้ energy พลังงานเนี่ยล้นเหลือมากๆนะครับคือแสดงคอนเสิร์ตมัน3ชั่วโมงกว่าๆแต่ไม่มีพลังถดถอยเลยอ่ะ คือ ทำให้คอนเสิร์ตมันสนุกสนานครึกครื้นไปได้ตลอดทั้งงานไม่มีช่วงเบื่อไม่มีช่วงแบบ ซึมซึมเหนื่อยๆเลยอ่ะคือดูแล้วสนุกมีความสุขมากๆสดใส มากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า พลังเสียง สุดยอดนะครับ Energy สุดยอดไม่มีเพี้ยนเลยอ่ะครูเอ๊ะ น้องออนเนี่ยร้องแบบไม่มีเพี้ยนเลยนะครับครูแมนก็ มีร้องเพลงด้วยนะมีร้องเพลงเดี่ยวด้วยเสียงเพราะด้วยแล้วก็เล่นดนตรีได้ดีมากๆแล้ว สามท่านเนี่ยเขาแบบ ประสานกันลงตัวมากๆอ่ะคือเหมือนใช้ร่างกายและหัวใจเดียวกันไปแล้วอ่ะคือ ถ้าเปรียบเทียบก็ เอาแบบ BNK48 ให้เห็นชัดหน่อยให้นึกถึงมิมิกุโมะน้อง มิวสิกน้องจ๋าน้องไข่มุกอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับแต่นี่คืองานชั้นครูที่ ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือครูทั้ง3ท่านเนี่ยศิลปินทั้ง3ท่านเนี่ย ให้เกียรติแฟนคลับของตัวเองมากๆนะครับคือไม่ว่าจะอยู่บนเวทีหรือหลังเวทีหรือเสร็จงานแล้วหรือก่อนเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ย จะออกมาทักทายแฟนคลับอย่างเป็นกันเองตลอดไม่มีแบบ มึนใส่เชิดใส่เลยอ่ะคือรู้สึกแบบว่าโอ้โห นี่แหละไม่แปลกทำไม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีกี่ปีแฟนคลับของวง LAONGFONG ก็ยัง รักเคารพแล้วก็สนับสนุน ศิลปินทั้ง3ท่านนี้ของเขาอยู่นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ต่อให้เวลามันจะผ่านไปกี่ปีอ่ะผมก็จะสนับสนุนตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ขอบอกแล้วกันว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ไปชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็ ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับคุณพลาดสิ่งดีๆไปนะครับก็ถ้ามีโอกาสหน้า ฟ้าใหม่ก็ ไปชมไปสนับสนุนงานของครูได้นะครับประทับใจมากๆจริงนะครับประทับใจมากๆจริงใครที่มีโอกาสได้อยู่ในงานวันนั้นด้วยกันคงเห็น พ้องต้องกันในแบบเดียวกับผมนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ